สวัสดีครับวันนี้น้องจิวอยากมาเล่นรถผสมสีครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอ่า
มี มีสีแล้วก็แป้ง
มีสีนะครับ สีผสมอาหารนะครับ
ก็แผ่กัน
ครับ แป้ง วันนี้จะลองเป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ รส
รถคันใหญ่
ครับ แล้วก็น้ำส่วนผสมแป้งกับสีนะครับ
ก็เอาแป้งก่อนเอาแป้งก่อน
โอเค เดี๋ยวพ่อจะแกะแป้งให้นะครับ
ครับ พ่อมานี่มานี่
โอเคครับ เทแป้งใส่น้ำเลยนะครับ อ่า <laughs> โอเค อ่าคนเลยครับ เอามือคนเลย เดี๋ยวเราเสร็จเราก็จะไปล้างนะครับ โอเค เอามือคนแป้งให้เข้ากับน้ำนะครับ อ่า เอาคนลงไปครับ อ่าคนเยอะๆให้เหนียวๆเลย อ่า เหมือนทำขนมเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้แป้ง ผสมกับสีรส อ่ะครับ คลุกไปเลยครับ สองมือเลย ชุกๆๆเลย โอเค เข้าหรือยัง
พอแล้วเอาสิ
เอาพ่อช่วยครับ พ่อช่วยครับ อ่า ช่วยครับ
อืมอย่าเพื่อน
อ่า ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะ อ่า <laughs> อ่า อันนี้เป็นสีขาวนะ สีของแป้ง เดี๋ยวคราวนี้เราจะทำ
แป้งตัวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว คราวนี้เราจะ
พ่ออยากกินจัง
<laughs> ยังไม่สุกครับ
ต้องเอาไปต้มก่อน
โอเคต่อไปใส่สี เอาพี่จิวลองเทดูสิ เป็นยังไงบ้าง สีผสมอาหาร อ่า สีอะไรครับนี่ สีส้มนะวันนี้
สีแดง
สีส้มหรือสีแดง
สีส้ม
โอเค เอาลงไปครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปล้างนะครับ เป็นสีผสมอาหารครับ ไม่อันตรายนะครับ
เอาอีกค่ะ
โอเค เอาคนเลยครับ น่าจะซองสุดท้ายนะ สีเป็นสีส้มแล้วครับ แป้งสีขาวเรา โอเค อุ้ย อู้เป็นสีแล้ว อันนี้ คันแรกของเราครับ
ระดับ
รถดั้มครับ เดี๋ยว <laughs> เอาพลิกเลยครับ เป็นไงบ้าง รถดั้มเหรอ
โอ้ย
โอ
เป็นสุดๆครับ
้ รถดั้มเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับ ดูครับ เย้
ไม่ได้เลยครับ
อ่ะชูด้วยครับสีรถอะไรครับ
รถตาม
รถดำคันเล็กใช่ไหมครับ
ไปกินแป้งข้าวเจ้าเลยนะ
ว้ายยังไม่สุกครับกินไม่ได้ครับรถดำคันเล็กนะครับ เอาต่อไปครับพี่ติว รถแมคโครแมคโครคันใหญ่ครับเอาเลย เอาพลิกด้านครับ
จะตากแม่ครูแล้ว
ว้า เอ็ดเอ็ดเอ็ด
เดี๋ยวตักก่อนเดี๋ยวตัก
อ่า ตักน้ำอ่าโอเค เอาเข้ามา อ่า น้ำกลายเป็นสีส้มแล้วนะครับอ่า
วันนี้พี่ยาแล้วครับ นี่ไง
รถอะไรครับ
รถเคน
โอเคมาพ่อไปวางไว้ให้ครับ
พี่วาง
อ่าวางหันหน้ามาด้านนี้นะ อ่าวางอันนี้ นะครับวาง โอเค อ่ะคราวนี้ต่อไป
อยากกินแป้งข้าวเจ้า
รถปูนเนี่ยพี่ติว
ไปกินแป้งข้าวเจ้า
เหรอเอาพลิกพลิกพลิกด้านพลิกด้าน เอาคุกคุกคุกเอาโชว์ด้วยสีเปลี่ยนไหมโชว์หน่อยโชว์หน่อย
รถปู
โอเค โอเค ต่อไปรถ รถแมคโครคันเล็ก ว้าว อ่า ไอโชว์หน่อยโชว์หน้ากล้องโชว์เอามาโชว์หน้ากล้อง
รถแมคโคร
โอเค
มีว่าไหม
ครับคันนี้ต่อไปครับ
รถดำ
เอ รถดำอ่าเป็นโอเค นะครับมานี้
มอไซค์
ใช่เอาโชว์เนี่ยเอามาโชว์ไว้หน้ากล้องหน่อยนะ ให้เพื่อนๆเห็นหน่อยว่าสีเปลี่ยนไหม โอเคมาซ้ายวางมาเลยครับ เอาไว้ใน โอเค เอามาเลยครับ
โอ้โห รถขนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
เหรอเอาช่วยหน่อยครับ เย้ เอาครับ อันนี้รถอะไรครับ
รถน้ำมัน
เอารถน้ำมัน นะช่วยหน่อยรถน้ำมันนี่รถน้ำมันเปลี่ยนสีแล้วครับ
พ่อพ่อ เจอกัน
โอเคย้อมสีเอาโชว์หน่อยย้อมสีเสร็จเอามาโชว์หน่อยนะครับโอเค เอาวางไว้เลยครับ <laughs> อะไรอีก รถอะไรครับ เอามาโชว์หน่อยดิรถทหารเอามาโชว์หน่อย
รถทหาร
เฮ้รถทหารเปลี่ยนสีไปแล้ว เครื่องบิน ไหนโชว์หน่อยเครื่องบินเปลี่ยนสีโอเคไปวางเลยครับ
มันวางแบบนี้
โอเคครับได้เลย
เราต้องวางใหม่ก่อน
<laughs> อะไรครับ เอารถตำรวจ อ่ะครับเอาเลย อ่ะพลิกด้านพลิกด้านมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย ไหนดิ อ่าเปลี่ยนสีได้ไหมมาโชว์หน่อยรถตำรวจโอเค โอ้อยู่ไหนบ้างเนี่ยพี่ติววางไว้ไหนบ้างเนี่ยโอ้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดติดตามช่อง Steel's story ด้วยนะคร
ครับ
บ ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย